นี่เขาก็ใส่น้ำปลา
น้ำปลาหยอดลงไป
ปลาจักหน่อย
หน่อยพอหมูเขาก็ปรุงมาหน่อยนึงแล้ว
เออหมูเขาหมักแล้วเด้
อืมเขาหมักมาหน่อยนึงแล้ว
บัดนี้ขั้นตอนสุดท้าย หอมแดงคันเขาเฮ็ดขายเขาใช้หอมแขก
อ่าหอมใหญ่
หอมใหญ่ๆ ใบบักหูดซอยคือซ้ายล่ะพี่น้องซอยน้อย
อืม
คันบ่มักกินมันก็บ่ใส่ก็ได้เด้อ สวัสดีค่ะยายรวยพาจ้วดช่องมิวสิค ซาแน้วมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูน้ำตกหมู พี่น้องเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจยายรวยพาจ้วดมาเบิ่งขั้นตอนแรกเนาะ
น้ำตกแบบไรวะ
น้ำตกอะแบบบ่ต้องปิ้งย่างอ่ะเร่งด่วน
อ๋อ ไม่ต้องแบบขี้ข้านดังไฟ
เออ ขี้ข้านดังไฟ
<laughs>
แบบกินด่วนๆน่ะสิเฮ็ดขายก็ได้เด้อสูตรนี่
เออ อ่า
อ่าหมูเฮาก็เอาหมูข้อข้อสันหมู
อ่า
แล้วเฮาก็หมัก หมักรสดีหมูนี่ประมาณครึ่งกิโล
อ่า อ๋อ
รสดีก็ประมาณช้อน ช้อนกาแฟหน่อยๆนิดๆนี่ละ
อืม
หมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเด้อ มันจังนิ่ม
แมน
คั่นโดนๆนี่คือคือวิธีให้เฮ็ดให้หมูนิ่ม ว่าถ้าไปมันถือแขวผู้เฒ่า
แมนนะ
เครื่องมันก็มีนี่ละ นี่ละ หอมแดง ใบบักหูดผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้บักนาวหน่วยหนึงเฮาก็หั่นหน่วยหนึงไว้ซะก่อน
อ่า
ย่านมันเหลือเพราะว่าหมูครึ่งกิโล ผักก็สามชนิด หอมเปรย์ผักชีต้นหอม
อ่า
หอมเปรย์กับผักอ่า
หอมเปลี่ยนละ
ใบเออ <laughs> หอมเปรย์นั่นล่ะผักชีใบเลื่อยมาขั้นตอนเร่งด่วน
เงา หอมป้อม
อืม
ใส่น้ำมันลงไปครับบาด
เออใส่น้ำมัน กะ
ทอดแทนการย่างครับไม่ง่าย
เออ
<laughs> มันไว
เออมันไวเด้สูตรนี้เฮ็ดขายก็ได้เด้อ
มันไวแต่ว่ามันเปลืองน้ำมัน
แม่นน้ำมันแพง เฮ็ดขายเพราะว่าคันเฮาปิ้งย่างมันสิลุก เพราะว่ามันมีตั้งแต่มันเด้มันสันคอเด้
มันมันหลาย อ่า
ก็รอน้ำมันเดือดซะก่อนค่ะเดือดๆจั่งค่อยใส่ เออ
โอ้น้ำมันฮ้อนแล้วนั่นคนลุกแล้ว
เออ ขวนฮ้อนๆแล้ว
เอาหมูลงได้เข้าไป
สิมักหนามักนี่ส่ำใดก็แล้วแต่
อ่าตอนแรกก็แล้ว
เออ
ใครมักตอนใหญ่ตอนหนา
เออ
ไอ้ แล้วก็ทอด แล้วก็ไปหั่นเป็นน้ำตกได้คือเก่า
เออ สูตรนี้ไผไปเฮ็ดขายก็ได้เด้อบ่ต้องปิ้งย่างให้มันควันอุบเอา เฮาก็ใส่ทอดเอา
เขาจะมาขายจานละร้อยผมบอกค่าน้ำมันน้ำ
ค่าน้ำมันแพงๆว่าติ
<laughs> เออ
อืม
อ่าเอาทอดให้มันสุกทอดให้เบิด
อืม บ่ให้มัน
เอาเอาทอดเรียบร้อยครับตัดภาพมาตอนซอยนะครับต่อขั้นตอนต่อไปเฮ้าบัด
เออ นี่ละก็เหลืองคือยังปิ้งย่างเห็นบ่น่ะ
นี่ อ่าคล้ายๆครับปิ้งนี่แหละ
อ่าเฮาก็สิไปล้วนให้มันสุกอีก ใบน้ำมันค่ะเช็ดมือ
อืม ล้วนไปแล้วล้วนตอนไหน ที่ปรุงเป็น
เออเพราะว่าทางในมันบ่สุกเด้
ปรุงเป็นน้ำตก
แม่นเพื่อสิเป็นน้ำตกเด้
นี่
ไว้กินก็ได้ตัวเนี่ย
ตอนตามจะสอบเลยครับเด้อ
เออ
ทอดแบบนิ่มๆอย่ากรอบแห้งอย่าสุกแห้งเพราะว่าเขาเอิ้นทอดแบบน้ำตกกันละ
แม่น เออ พอ
อืม
พอย่อยปอกๆนี่ล่ะ
เออเขายังเขาย่างแบบน้ำตก
อืม
อ่าเขาก็หั่นให้พ่อครับ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายขั้นตอนต่อไป
เออ ขั้นตอนปรุง
เอาเอาหั่นไปแล้วเขาก็ต้องมาร่วนครับบาทเนี่ย
เออน้ำกำลังเดือดพอดี
เออนี่
ให้มันสุกเพื่อจะให้ข้างในมันสุกเด้
เออ ร่วนบาทเนี่ย
เฮาปิ้งบางหันมันบ่สุกเด้
เป็นสูตรน้ำตกบาทเนี่ย
เออ
ครับนี่เอามาล้วนมัน
เออ
ทางในมันสุกวันเขาทอดให้มันแหมข้างนอก
เออ ให้มันเหลือง
ให้ ให้มันเป็นน้ำตก
อืมเห็นไหมมาให้ทางในมันสุกบัดทีนี้ รอสุก
อ่ะบัดเขาก็ตัดภาพไปขั้นตอนต่อไป
ตัดภาพ อืม
อ่ะบาทเนี่ยเขาก็สิขั้นตอนปรุงบาทเนี่ย
เออมันเย็นแล้วบัดทีนี้
อืมล้วนสุกแล้วก็ถามเย็นจังหน่อยครับปรุงเข้าไปเลย
เออบีบบักนาวใส่ซะก่อนบักนาวปาดไว้หน่วยหนึ่งซะก่อน
อ่า อ่าใส่บักนาวลงไปหอมหุยๆเลยบักนาว
อืม แม่น
นี่
มันผสมเขาจังปาดอีกก็ปาดไว้เดี๋ยวมันสิเหลือ
แมน
นี่หน่วยหนึ่ง เครื่องต่อเครื่องกิโล อืมแล้วก็คนๆใส่บักนาวอีกบัดเนี่ย สี่ละสูตรทำขายเลยล่ะร้านอาหารเลยล่ะนี่ บัดนี้ขั้นตอนต่อไป ใส่พริกป่น มักเผ็ดก็ใส่ได้หลายมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยๆ
เรียบร้อย ตาม ตามใจชอบครับเลย
ตามใจชอบเด้อ
มักบ่ซ้ำกันครับ
เออนี่ก็ย่านเผ็ด มันซ่อนน้อยนึงนี่ละ
อืมผู้ใดบ่กินเผ็ดก็ใส่น้อยๆหยอดจอกลงไป
อืม
ผู้ใดมักเผ็ดก็เทใส่ลงไป
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ สองซ้อนน้อยๆเพราะว่ามันเป็นน้ำตก สามซ้อนน้อยๆอืมมันสิแข็งโพด
แมนมันสิแข็งโพด
บัดนี้เราก็ใส่ แป้งนัวนี่เราก็ตวงจักหน่อยอย่ามันโลก็บ่โลดอกหวะ
บ่โลละหูมันหน่อย
กวดน้อย เราก็สิกะถือกบ่ล่ะ ซ้อนกาแฟ
อ่า
นี่เขาก็ใส่น้ำปลา
น้ำปลาหยอดลงไป
ปลาจักหน่อย
หน่อยพอหมูเขาก็ปรุงมาหน่อยนึงแล้ว
เออหมูเขาหมักแล้วเด้
อืมเขาหมักมาหน่อยนึงแล้ว
บัดนี้ขั้นตอนสุดท้าย หอมแดงคันเขาเฮ็ดขายเขาใช้หอมแขก
อ่าหอมใหญ่
หอมใหญ่ๆ ใบบักหูดซอยคือทรายล่ะพี่น้องซอยน้อย
อืม
คันบ่มักกินมันก็บ่ใส่ก็ได้เด้อ นี่ยายรวยเรามักมันเป็นสมุนไพรแก้ความดันใบบักหูดเท่านี้แก้ความดันได้พร้อมดันทุลัง
ว้าย ใส่ ไหว ถือถือกับลาบไว้แล้วไปโหด
เออ
ลาบก้อยน้ำตกใส่ได้เบิดละ
แมน เนี่ย ขั้นตอนบัดสิกินมาที่ไหนเว้ย
เออว่ะ
เฮ้ยน้ำลายไหล
หน้าตามันก็สิน่ากินตัวบัด
อืม ไปได้ เข้าพริกเข้าเกลือแล้วบัดนี้เขาก็ตักขึ้นมาซิมบัดนี้ บะ
เป็นได
ขาดเปรี้ยว
ได้มะนาวบ่พอ
ความนัวเนี่ยแซ่บแล้ว
อ่า เติมมะนาว เติมมะนาวลงไป สองเปียง
สองเปียงซะก่อนขันเปรี้ยวหลายกะ
แซ่บบักเวอร์
แซ่บบักเวอร์ เฮาคนบ่ได้เฮาก็ซิมบัดนั้นเด้ อิ่มพอดี
แมน แมนอิ่มบ่ดี ไปกินข้าวลงน้ำก้นเอา
อืม ซิมตอนใหญ่ๆล่ะ
นัวไปอ่า
อืม ได้ที่แล้วบัดเนี่ย
เนี่ยใส่ชีแล้วบัดนี้ ตากบาดเฮาพร้อมเสิร์ฟ
ตักแล้วก็ พร้อมเสิร์ฟบัดนี้พี่น้องอาหารภัตตาคารเด้อนี่ แต่เขาสิใส่หอมหลายๆดอกซุมเขาเฮ็ดขายน่ะ
แมนหลายกว่านี้หอมแขกหลายๆ
อืมหอมแขกหลายๆเลี้ยวเราอยู่บ่เห็นตอนหมูพุ่นล่ะ
โปะด้วยสะระแหน่พร้อม
เออโปะสะระแหน่โปะหน้ามัน นี่มันหอมมันติดนี่มันก็เอาก็ขวดออกคักๆเนาะดีบ่ดีเอาคำเข้ามาคุยพุ่นล่ะ
ปั้นข้าวคุยเลย
อืมคุยให้มันร่อนพุ่นล่ะ เนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้ล่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
พร้อมกิน
อืม มันน่ะ
ซูม ก่อนซูมตากล้องต้องซีมก่อน
<laughs> เออนะ
อืมครับครับ
อืม เออ
อ่ะ ปิด คลิปลาท่านผู้ชม
ลาได้บัดนี้แล้วแล้วพี่น้อง เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายรวยพาจ้วด ท่านผู้ชมทั้งหลายก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน หาเงินก็ให้มันมันเฮงๆทั่วหน้าทั่วตาสู้ขู่สู้คนเด้อซ้ำนี่ล่ะเนาะเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบายเป็นได
เป็น ได